สวัสดีค่ะนักเรียนเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของโมเมนต์ของแรงนะคะ โมเมนต์ ตามเลยนะคะ โมเมนต์ของแรง หรือ torque นะคะหรือ torque ศัพท์ใหม่นะคะความหมายเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ โมเมนต์ของแรงหรือ torque นะคะ เรามาดูนะคะสมมุติว่านะคะเราออกแรงกระทำต่อวัตถุในแนวผ่านจุดศูนย์กลางมวลของวัตถุ เราจะพบว่า วัตถุมันจะเคลื่อนที่ตามแนวแรงที่เรากระทำด้วยความเร่งนะคะ อันนี้สมมุติว่ามีวัตถุก้อนหนึ่งสมมุติว่ามันเป็นก้อนหินหรืออะไรก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ออกแรงกระทำ จุดอันนี้จุดหมุนนะคะเขาให้เป็นจุดหมุน จุดหมุนพวกเราวาดรูปตามครูเลยก็ได้นะคะจุดหมุนคือจุดนี้นะคะ จุดที่ครูชี้ใส่ลูกศรนะคะ หลักการของเรื่องนี้ก็คือถ้าเราออกแรงกระทำผ่านจุดศูนย์กลางมวลนะคะวัตถุตัวนี้มันจะเคลื่อนที่ตามแนวแรงที่กระทำด้วยความเร่ง แต่ถ้าแนวแรงที่กระทำไม่ผ่านจุดศูนย์กลางมวลเราจะพบว่าวัตถุจะเกิดการหมุนใช่ไหมคะ สมมุติว่าจุดศูนย์กลางมวลเราอยู่ตรงนี้อันนี้สมมุตินะคะจินตนาการเราออกแรงผลักตืดแสดงว่าวัตถุมันต้องเคลื่อนที่ใช่ไหมคะมันต้องเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ออกแรงผ่านจุดศูนย์กลางมวลของมันมาออกแรง ตรงนี้โดนตรงนี้ หรือโดนตรงจุดหมุนตรงนี้วัตถุมันก็จะเกิดการหมุนใช่ไหมคะหมุนไปตามแนวแรงที่ เรา กระทำนะคะ ถ้ามันหมุนออกแรงตรงนี้แล้วมันหมุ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 นไปแบบนี้นะคะรอบจุดหมุน ผลของการหมุนรอบจุดหมุนตรงนี้เราเรียกว่าโมเมนต์ของแรง ผลของการหมุนรอบจุดหมุนเราเรียกว่าโมเมนต์ของแรง คำว่าโมเมนต์ของแรงเขาจะพูดสั้นๆก็คือคำว่า torque นั่นเองนะคะพูดว่า torque นั่นเอง นะคะเดี๋ยวครูลบนี้ออก ทีนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าในรูปนี้นะคะมีแรง F มากระทำตรงนี้ ขออภัย มีแรง F มากระทำ มีแรง F มากระทำนะคะ ที่ปลายของเวกเตอร์ R เวกเตอร์ R อยู่ไหน เราสร้างเวกเตอร์ R ก่อน ปึ๊บ อันนี้เวกเตอร์ R นะคะ เวกเตอร์ R เสร็จแล้วนะคะ วัตถุจะเกิดการหมุนนะคะแนวขึ้นไป ตืด แนวขึ้นไป นะคะ ซึ่งนะคะ ระยะทางจากจุดหมุนมาหาแนวแรงตัวนี้ F ระยะทาง ตืดตืดตืดเราสร้างระยะทางให้เป็น L นะคะ ระยะทาง แล้วก็ตั้งฉากกับแนวแรง ตัวนี้เมื่อออกแรง F กระทำที่ปลายของเวกเตอร์ R ตัวนี้ปุ๊บ มันก็จะเกิดการหมุนรอบจุดหมุน รอบจุดหมุน โดยนะคะ มันจะมี แนวแรงนี่ห่างจากจุดหมุน เป็นระยะทาง L นะคะ ซึ่งมันก็จะเกิดโมเมนต์ของแรงตามที่ครูอธิบายไปก่อนหน้านี้ โมเมนต์ของแรงหรือ torque นะคะ torque หรือโมเมนต์ของแรงจะมีสัญลักษณ์นะคะ เขียนแบบนี้นะคะ นี่ torque นะคะ ซึ่งมันจะหาค่าได้จาก เวกเตอร์ r ตัวนี้คูณกับ F คูณกับแรง torque เท่ากับ r คูณ torque เท่ากับ r คูณกับ F นะคะ หรือ torque นะคะทีนี้เรามาดูจุดตรงนี้ จุดตรงนี้นิดนึงนะคะ จุดปลายของเวกเตอร์ r ตรงนี้ ถ้าเราสร้างแนวของเวกเตอร์ r ต่อมา จะเป็นตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ มุมที่เกิดขึ้น ระหว่างแนวของเวกเตอร์ r กับแนวแรงตรงนี้ นะคะ มันจะมีค่าเท่ากับมุมเซตา ค่าเท่ากับมุมเซตา แล้วก็ ครูจะให้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ แนวแรง ของ แนวแรง F กับเวกเตอร์ r ปลายเวกเตอร์ r มุมตรงนี้เป็น มุมบีตา เพราะฉะนั้นมุมบีตาตรงนี้ตามหลักการมุมตรงกันข้าม ตรงนี้ก็กลายเป็นมุมบีตา เป็นมุมที่เท่ากันเหมือนกัน นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไอ้เจ้าเวกเตอร์ r ตัวนี้ r ตัวนี้นะคะ มันก็มีค่าเท่ากับ เราลองหามุมก่อนนะคะว่าเซตาเราจะเท่ากับเท่าไหร่ นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคำพูดที่ครูพูดไว้เมื่อกี้ stop ไว้นิดนึงจากตัวนี้เรามาลองมองมุมเซตาก่อน มุมเซตาทั้งหมดมันคือช่วงนี้นะคะ เราอยากรู้ว่ามุมเซตาของเราเท่ากับเท่าไหร่ พวกเราลองมองเส้นนี้ทั้งหมดเส้นนี้ทั้งหมดเป็นเส้นตรง เส้นตรงมันกลางเท่ากับ180 องศาเนาะอันนี้เส้นนี้นะคะเส้นตรงเส้นนี้ เสร็จแล้วเซตาจะเท่ากับเท่าไหร่เซตามันเอาไปเท่านี้นะคะที่เหลือก็คือบีตา180 องศาตัวนี้จะมีเซตากับบีตาอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นเซตามันจึงเท่ากับ180 องศาลบบีตานั่นเองค่ะอันนี้คือค่าของมุมเซตา นะคะ ทีนี้นะคะที่มาของมันนะคะอันนี้ที่มาของมันก็คือว่า เขาจะหาค่า torque ตัวนี้ที่มันได้เท่ากับ R cross F ตัวนี้นะคะซึ่งมันก็คือค่าของ torque ที่มันเท่ากับ R F sin theta R F sin theta หรือนะคะ R F beta นั่นเองนะคะอันเดียวกัน หรือ RF beta ซึ่งเมื่อมันเกิดกระบวนการที่แรง F ไปกระทำต่อปลายของเวกเตอร์ R แล้วเกิดการหมุนมันก็จะเข้าหลักการว่ามันคือการเกิดปรากฏการณ์โมเมนต์ของแรงซึ่งโมเมนต์ของแรงเราจะหาค่าได้จาก F R sin เซตาหรือตัว sin เซตาตัวนี้มันก็มีค่าเท่ากับ F R sin บีตานะคะเพราะเซตามันเท่ากับ180 องศาลบบีตานะคะลบบีตา ตามหลักการของตรีโกณ180 องศาลบบีตาก็คือ ไซน์บีตานั่นเองนะคะก็คือค่าไซน์บีตานั่นเอง ซึ่งมันจะเกิดเป็นโมเมนต์ของแรง ที่มีค่าเท่ากับ FR sin บีตา sin บีตา R sin บีตาตัวนี้นะคะมุมตัวนี้ R sin บีตาอันนี้มุมฉาก R ของมุม sin บีตามันก็คือ L นะคะเราลองดูอันนี้มุมบีตา นิยามของคำว่า sin เท่ากับข้ามฉาก ข้ามฉาก อันนี้มุมฉาก อันนี้มุมบีตา ไซน์ข้ามฉากไซน์ตรงข้ามมุม ตรงข้ามมุมก็คือ L ตรงข้ามมุมฉากก็คือ R เพราะฉะนั้นไซน์ R R ย้ายขึ้นมานี่นะคะไซน์ R มันก็คือค่า L เพราะฉะนั้นโมเมนต์ของแรง F R sin บีตามันก็คือโมเมนต์ของแรงที่มีค่าเท่ากับ F คูณ L ตัวนี้นั่นเอง sin บีตามีค่าเท่ากับ R sin บีตาตัวนี้มีค่าเท่ากับ L ซึ่งมาจากตรงนี้ที่ครูหาให้ดูนะคะ อันนี้ก็กลายเป็นสมการการหาโมเมนต์ของแรง ซึ่งหาค่าได้จาก F คูณ L F คือแรงที่กระทำต่อวัตถุนะคะเขียนไว้นิดนึงนะคะเขียนไว้นิดนึง F คือแรงกระทำต่อวัตถุนะคะ L ตัวนี้ L ตัวเขียนตัวนี้นะคะคือระยะทาง จากจุดหมุน จุดหมุนก็คือระยะตรงนี้เห็นไหมคะระยะตรงนี้นะคะจุดหมุน ไปตั้งฉากต้องอยู่ในแนวตั้งฉากด้วยนะคะ ไปตั้งฉาก กับ แนวแรง ที่ครูไล่มาทั้งหมดตั้งแต่ torque เท่ากับ RF sin เซตาซึ่ง sin เซตาก็ ประมาณว่ามันก็คือ sin บีตาเพราะมันมาจากเซตาเท่ากับ180ลบบีตานะคะเสร็จแล้ว sin บีตาตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับ L L ก็คือระยะจากจุดหมุนมาตั้งฉากกับแนวแรงตรงนี้ได้มาเป็นสมการที่ใช้ในการหาโมเมนต์ของแรงนะคะก็คือ F คูณ L นะคะ M คือโมเมนต์ของแรง F คือแรงกระทำต่อวัตถุ L คือระยะทางจากจุดหมุนไปตั้งฉากกับแนวแรงย้ำนะคะย้ำ L ว่าจะต้องเป็นระยะทางที่ตั้งฉากกับแนวแรงเท่านั้นเพราะฉะนั้นสมการสรุปที่เราจะเอาไปใช้ในการคำนวณเรื่องโมเมนต์ของแรงหรือทอร์กก็คือ M เท่ากับ F คูณ L นะคะ